สวัสดีค่ะทุกคนตามที่ครูได้สัญญาไว้นะคะจากคลิปชำกิ่งตอนกระท่อมนะคะว่าจะพามาดูวิธีการหมักแกลบนะคะแกลบดิบๆเนี่ยนะคะเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชนะคะเป็นวัสดุในการผสมดินปลูกนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูจงดีจะพามาชมนะคะว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะพระเอกกับนางเอกของเรานะคะนี่เลยค่ะตัวนี้ค่ะเป็นแกลบดิบนะคะตัวนี้เป็นมูลวัวนะคะหรือว่าขี้วัวค่ะแล้วก็จะมีมีน้ำเปล่านะคะมีถ่านนะคะถ่านที่ใช้สำหรับหุงข้าวเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีรำข้าวนะคะรำละเอียดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาลแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยอันนี้เราก็ทำขึ้นเองนะคะเป็นน้ำหมักนะคะหรือว่าเป็น อี เอ็ม นะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะวิธีการว่าเราจะเริ่มทำอย่างไรนะคะขอบอกว่าไม่ยากนะคะถ้าทุกๆคนได้ชมจนจบคลิปนะคะสามารถนำไปฝึกทำเองได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะในการหมักแกลบดิบนี้นะคะก็เริ่มจากพระเอกนางเอกของเราก่อนเลยนะคะนี่เราจะใช้ภาชนะในการหมักเป็นกระบะนะคะเป็นกระบะพลาสติกสีดำนะคะนี่คือแกลบดิบนะคะแกลบใหม่ๆเลยนะคะตัวนี้จะเป็นมูลวัวค่ะขี้วัวนี่แหละนะคะผสมลงไปเลยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะแกลบดิบหนึ่งกระสอบขี้วัวหนึ่งกระสอบนะคะจะมีเสียงดังรบกวนบ้างนะคะนี่อันนี้เป็นขี้วัวค่ะ นี่นะคะ ในกระบะนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างแล้วนะคะ เป็นขี้วัวกับแกลบดิบ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ นี่เลยเราจะใช้พลั่วนะคะ คนคลุกเคล้าให้แกลบดิบกับขี้วัวผสมกันนะคะ ค่อยๆทำนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระบะที่ใช้สำหรับผสมปูนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำถ่านหุงข้าวนะคะ เอามาใส่ลงไปนะคะ ถ่านก็จะเป็นตัวช่วยที่ดูดซับความชื้นด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะช่วยดูดกลิ่นนะคะ ที่อาจจะเกิดจากขี้วัวนะคะ นี่ก็จะทำให้ไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมชนิดที่สามแล้วนะคะ คือถ่านหุงข้าวนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเหมือนเดิมนะคะ ในกระบะที่กำลังผสมอยู่นะคะ ก็จะมีแกลบดิบนะคะ มีขี้วัว แล้วก็จะมีถ่านนะคะ ถ่านที่เราใช้หุงต้มเนี่ยแหละนะคะ วัสดุตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นรำค่ะ รำข้าวนะคะ เป็นรำละเอียด ตัวนี้จะมีส่วนช่วยให้จุลินทรีย์สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ เขาก็จะเกิดการย่อยสลายได้อย่างเร็วขึ้นนะคะ รำข้าวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะคะ ก็จะมีขายอยู่นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ประสิทธิภาพมันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะตัวนี้เขาถือว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ ก็จะช่วยให้เกิดการย่อยสลายที่ดีขึ้น เหมือนเดิมค่ะ เมื่อใส่วัสดุลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เขาก็จะเริ่มที่จะผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ทั้งรำละเอียดแล้วก็ถ่านนะคะ ก็ได้ถูกผสมปนเปไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีวัตถุดิบอีกนะคะ เอามาใส่อีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์อีกเหมือนกันนะคะ เพราะนอกจากเราจะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ไปแล้วตัวนี้ นี่นะคะ เราก็จะเอากากน้ำตาลนะคะ มาผสมกับน้ำเปล่านะคะ นี่ กากน้ำตาลตัวนี้เป็นกากน้ำตาลนะคะ ผสมกับน้ำนี่นะคะ จะเห็นเลยเขาก็จะมีสีนี่เลยค่ะ สีออกสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ โมลาสนะคะ หรือว่ากากน้ำตาลนะคะ นี่มาผสมกับน้ำนะคะ อันนี้ใช้มือคนได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ เขาก็จะไม่มีพิษ นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลดลงไปเลยค่ะ ในกระบะที่เราใช้สำหรับผสมแกลบดิบกับขี้วัวนะคะ แล้วมีถ่านเป็นส่วนประกอบด้วย แล้วก็มีรำข้าวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะคือกากน้ำตาลนะคะ ผสมกับน้ำน้ำเปล่านะคะ โรยไปให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเหมือนเดิมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าทุกคนได้กลิ่นนะคะ ก็จะพบว่ามันหอมมากนะคะ เนื่องจากว่าเรามีกากน้ำตาลเป็นส่วนผสมนะคะ กลิ่นเขาก็จะหอม กลิ่นเหมือนน้ำตาลเลยค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็หมักขึ้นมาเองนะคะ นี่นะคะ เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ลดพรมให้ชุ่มนะคะ ในบริเวณกระบะที่เราหมักเข้าไปนะคะ อ่า นี่นะคะ เมื่อกี้เราได้เอาจุลินทรีย์หัวเชื้อของเขานะคะ ใส่ลงไปแล้ว จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ ให้ส่วนผสมที่อยู่ในกระบะนี้ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวครูจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ในการทำแกลบหมักครั้งนี้นะคะ มีแกลบดิบนะคะ มีมูลวัวหรือว่าขี้วัว มีรำข้าวรำละเอียดนะคะ มีถ่านถ่านที่ใช้หุงต้มเนี่ยนะคะ มี กากน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครูจะบอกว่าทำไมเราไม่ใช้แกบที่มาสดๆใหม่ๆจากโรงสีข้าวแล้วเอามาใช้ใส่ต้นไม้เลยนะคะ เราจะพบว่าถ้าเราใส่เอาแกลบใหม่ๆใส่ลงไปเนี่ยนะคะ โดยไม่ผ่านกระบวนการมาทำแกลบหมักก่อนนะคะ ต้นไม้เขาจะเริ่มเหี่ยวเฉานะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่า เขาตัวเจ้าตัวแกลบเนี่ยนะคะ จะมีการตรึงไนโตรเจนกับออกซิเจนมา มาใช้เพื่อการย่อยสลายตัวของแกลบเองนะคะ มันก็เลยเกิดปฏิกิริยาด้วยมีความร้อนด้วยนะคะ ต้นไม้ที่ใส่ลงไปตอนนั้นมันก็จะเกิด เกิดการเหี่ยวเฉานะคะ เนื่องจากความร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วแกลบเนี่ยจะเป็นวัสดุที่จะไปช่วยให้ดินเนี่ยนะคะ เกิดโพรงอากาศแล้วรากของต้นไม้เขาก็จะสามารถชอนชัยไปหาอาหารได้นะคะ ทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะเอามาใช้แบบสดๆได้นะคะ เราต้องทำการหมักก่อนนะคะ เขาจึงจะไปมีประสิทธิภาพในการที่จะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุมไว้นะคะ คลุมกระบะไว้ หาพลาสติกนะคะ มาคลุมกระบะที่เราหมักไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ และนี่คือผลลัพธ์นะคะที่ได้ จากการนำวัสดุต่างๆดังกล่าวข้างต้นนะคะ ที่ครูได้แจ้งไว้นะคะ มาหมักรวมกันไว้นะคะ ทิ้งระยะเวลาไว้อย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะ หรือว่าประมาณสี่สัปดาห์นะคะ เราก็จะได้วัสดุ ที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักชนิดหนึ่งเลยนะคะ ปุ๋ยหมักนี้เราก็จะเรียกว่าคอมโพสต์นะคะ นี่นะคะ หน้าตาของวัสดุที่เราได้นะคะ นี่เลยมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ปุ๋ยหมักชนิดนี้จะถือว่าดีมากเลยนะคะ การที่เราจะสังเกตว่าเราจะนำมาใช้ได้หรือไม่นะคะ หลังจากที่ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะใช้มือเรานี่นะละคะ อังลงไปนะคะ นี่นะคะ จะพบว่ามันไม่มีความร้อนแล้วนะคะ แต่ช่วงระยะเวลาที่ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ย เมื่อเปิดกองดูนะคะ มันจะพบว่ามันจะมีความร้อนเกิดขึ้น เราก็จะยังไม่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีความร้อนเนี่ย ถ้าเราเอาไปเป็นส่วนผสมในการปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้มันก็จะตายนะคะ มันก็จะเหี่ยวเฉานะคะ เราสามารถเอาไปใช้ปลูกพืชแบบนี้โดยไม่ต้อง ผสมกับดินปลูกก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเปลืองนะคะ แต่ถ้าเราจะไปใช้ ในการผสมดินปลูกนะคะ ดินปลูกโดยทั่วๆไปที่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะคะ เราก็จะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เพราะว่าแกลบหมักอันนี้ถือว่าเป็นปุ๋ยหมักได้เลยนะคะ เนื่องจากว่ามีส่วนประกอบของขี้วัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพืชก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ถ้าเรายังไม่สามารถนำไปใช้ได้หมดใน ครั้งเดียวเลยนะคะ เราก็นี่เลยนะคะ เก็บใส่ถุงพลาสติกไว้นะคะ หรือจะใส่ภาชนะอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อสามารถที่จะนำมาใช้ในคราวต่อไปได้นะคะ นี่คือผลลัพธ์นะคะที่ได้นะคะ เห็นสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ จากการที่เรานำแกลบหมักมาใช้นะคะ เป็นวัสดุปลูกเป็นส่วนผสมนะคะ นี่นะคะ นี่เลย อันนี้ครูจะให้เห็นนะคะว่าบอนสีหนุมานอมพลับพลานะคะ หลังจากที่เราใช้แกลบหมักตัวนั้นมาเป็นส่วนผสมนะคะ ในการปลูกนี่นะคะ นี่แตกหน่อนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เห็นชัดเจนนะคะ เขาเริ่มแตกหน่อออกมาเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้คือหนุมานอมพลับพลาเป็นบอนสีนะคะ ต้นนี้ก็อีกเช่นกันนะคะ เราได้นำแกลบหมักมาเป็นส่วนผสมนะคะ ในการปลูกของเขานะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่แต่บอนสีอย่างเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่านี่ top popular มากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือกระท่อมนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเขาแตกใบออกมานี่นะคะ นี่นะคะ ซึ่งนี่ครูก็ใช้แกลบหมักนะคะ เป็นส่วนผสมในการปลูกเขานะคะ นี่เลยค่ะ มีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆเลยนะคะ แตกไปอย่างเห็นชัดเจนเลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ กระท่อมเราก็ใช้แกลบหมักมาเป็นส่วนผสมในการปลูกนะคะ นี่นะคะ มีการเจริญเติบโตที่โดดเด่นชัดเจนมากเลยนะคะ แตกยอดนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ ต้นนี้นี่นะคะ นี่กิ่งนี้นะคะ แล้วที่เห็นชัดๆนะคะ ให้สังเกตใบนะคะ ใบกระท่อมใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ เพราะฉะนั้นยืนยันการันตีได้นะคะ ว่าแกลบหมักที่เราทำขึ้นมา สามารถเป็นส่วนผสมในการปลูกพืชชนิดต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสี อันนี้ฮกหลงนะคะ นี่นะคะ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ นี่นะคะ ปลูกได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดใดๆนะคะ ปลูกแล้วการเจริญเติบโตจะดีนะคะ เพราะเนื่องจากว่าอันนี้ไม่มีวัตถุดิบที่มาจากสารเคมีเลยนะคะ เป็นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวเอย แกลบเอยนะคะ จุลินทรีย์ หรือว่าเป็นน้ำหมักนะคะ เราก็ทำเองนะคะ นี่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่สร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าถ้าเราใช้วัสดุปลูกที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ นอกจากจะประหยัดแล้วนะคะ ยังช่วยให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นด้วยนะคะ ไม่เสื่อมโทรมลงไปกว่านี้นะคะ นี่นะคะ เราจะให้ดูนะคะว่าต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะกระท่อมนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ครูฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Story Teacher ด้วยนะคะ โอกาสหน้าเราก็จะมีสาระดีๆ มานำเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะ ด้วยการให้เห็นความงดงามของแกลบหมักที่เราใช้ในการปลูกกระท่อมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ